สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาครับพี่น้องครับ เบิ่งตาง่วงๆแก้ง่วง
มะม่วงเบา
เอ้
แต่ความเปรี้ยวไม่เบาเลย
ย กินแล้วมันสิเบากว่าแล้ววันนี้
<laughs> เบาสบายตัว
อ่ะเบิ่งพี่น้องอื้อใสๆเลยอ่ะกับอหย่างเนี่ยแจ่วอหย่างเนี่ย
สดสด แจ่วกะปิ
โอ้ยแพ้กะปิค่ะ
ไม่แพ้หรอกใส่ไม่ได้ใส่เยอะ
อืม
อืม เปรี้ยว
พี่น้องเอ้ย
ตาสว่าง ตาแจ้ง
ตักแจ่วเขาไม่ไงบ้างนะคุณนะ กินแล้วไปกินน้ำเย็นๆมาเนี่ย อืม อืม แซ่บ ลองกัดเบิ่งนะ
มันอ่อนมะม่วงอ่อน
พี่น้องขา ตาสว่างเลยค่ะ อืม นะ เอ้ย เจ้ายังไม่แสบพักแสบเนี่ยนะ
แจ่วกะปิเนาะ แดงจึ้งคือ เป็นทางมือ
แสบหยุดบ่ได้ได้บ่เด็ก แม่นบ่
เดี๋ยว ซีด
สุดสุด บอกเลย พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ
อืม
เบิ่ง นะ
ลายแตกสัวสัว
นี่มาเนี่ยเอา ว้าย เฮ็ดหยังมาเลยเนี่ย
เมนูตาสว่าง
โอ้ย น้องเอ้ย สุดจัดเลย
คันได้ตอนนี่นี่แซ่บ ตอนปลาแดกหน่อย
นั่นก็ได้เนาะ
อืม อืม
อ่ากุ้งอ่ะ เฮ้ยเขาซื้อกุ้งมาอยู่แม่นจะอยู่ไหนวะ
ไม่ใช่เพราะว่าไม่แซ่บ
เนาะ
ก็รอบที่แล้วใส่อ่ะ
กุ้งสมกุ้งแดงอะนะ
อืม
อ่ะพี่น้องเบิ่งคำนี้เด้อ ตักเอามันคักๆพุ่น
โอ้
เอ้ยพุ่น จะหยองจะหยอง
ขนาดกินอยู่ยังยังน้ำลายแตกน้ำ ใส่ข้าวคั่วพร้อมได้นี่
อืม ว้ายพี่น้องเอ้ย ทั้งสม ทั้งเผ็ด ทั้งแซ่บ ว้าย เจ้าแซ่บอีหลี จะได้ข้าวเหนียวมาจำ
สิยำหมักหน่อยๆให้เบิ่ง แตกเปาะ
รอดเขาดี
เบิ่งพุ่น สดๆ อืม อืม
เขามันดีเนาะ เบิ่ง เอ้ยพี่น้องเอ้ย คนมากินอยู่นะคือดีคัก
อืม มาไหม
อ้าวพี่น้องเอ้ย
อืม หอมข้าวคั่วพร้อมโอ๊ยแจ่วสิเบิดแล้ว
กูบ่ได้อยู่ในท้องเปีย
<laughs> พูนนะ อืม
เอาเลยนะเธอไปเนี่ย งั้นสม เออ ถ้าสันแสบเอาเลยเอาใส่มันสดแจ่วเหรียญหรือเปล่า
อืมโอ้ยแซ่บท้อง
แซ่บแจ่ว เฮ็ดแจ่วได้แซ่บมากอ่ะ น้องหา อันนี้ก็เป็นเมนูที่แบบว่า เนาะ แก้ง่วงได้อย่างดีเลย
แกง่วงยั่วน้ำลายพร้อม
โอ้ยดีกว่าอันกาแฟกระป๋องบอกเลยค่ะ
แต่ว่าเตรียมตัวของน้ำนะจ๊ะ
มะม่วงอันนี้มะม่วงเนาะ มะม่วง
มะม่วงเบา
มะม่วงเบา
แต่ความเปรี้ยวไม่เบาเลย
อืม อ่ะแซ่บๆอ่ะแซ่บอีหลีคือเก่าครับพี่น้องค่ะกดไลค์กดแชร์เราสองคนเหมือนเดิมนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่จิแซ่บสิเผ็ดสินัวสิแซ่บปานใดมาเบิ่งอีกเด้อ
เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ยั่วยั่ว